สวัสดีพี่น้อง มากู้เป็นตะพานคล้องครับผม มีแต่ขาดครับผมปลาโดกิน <laughs> ปลาโดกินหมด เห็นข้างในตัวหนึ่ง น่าจะเป็นปลาโดนะ ดูปลาโคน กู้เบ็ดครับผม เสียบปลาขาวไว้ครับ โอ้ปลาคอไงพี่น้อง ปลาคอไงครับผม ตัวก้อนได้ไปนั่น เอาขังไว้ในเรือครับ ตื่นสมาหาย <laughs> โลกกลัวครับผมตัวนั้น เหนียวบึกตัวนี้ครับผม โอ้ โห น่าจะ โอ้โอ้ โอ้ ไงครับ ตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ <laughs> พี่น้อง พอครับผม ตัวนั้นตัวนั้นใหญ่กว่านี้อยู่ครับนี่ ตัวนั้นใหญ่กว่านี้อยู่ ตัวนี้จอยแน่ครับผม ตัวนั้นได้ไปเอาไว้ในเรือครับล่ามไปอย่างที่ละ คือสามารถเห็นตะเบ็ดครับผม <laughs> อ่ะพี่น้องได้แล้วครับผมแต้มหนึงครับผม กูเป็นน้ำกันกับพานข้องครับ นี่พี่น้อง หลังจากได้ปลาคอไปครับตัวหนึ่งกูเบ็ดเสร็จนั่นครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งเบ็ดเสร็จนี่พี่น้อง พอดี มื้อเช้าได้ปลาโดไปสี่ตัวครับผม ได้ปลาโดไปสี่ตัวได้ปลาตองไก่ตัวหนึ่งครับผมเบ็ดเสร็จนี่ ตอนนี้ผมกำลังจะแต่ง แต่งไม้ครับผมพี่น้อง กำลังจะแต่งไม้ เดี๋ยวเราเบิ่งน้ำกันครับผม ข้างหน้าผมว่าเป็นปลาครับผมแต่ว่า <laughs> เป็นปลาใหญ่แต่ว่าผมเป็นปลาใหญ่พี่น้องมาบรรยากาศผมครับผ่านคลองหมานี่เดียวครับผม กดปะปะปะเครื่องปะเครื่องครับพี่น้อง พี่น้อง ครึ่งไงครับพี่น้อง ครึ่งไงพี่น้อง โอ้หมานครับผม พี่น้อง ทีเด็ดครับผมทีเด็ดครับผม เจอหน้าแล้ว ใส่ผิดมาจนมาพี่น้อง กำลังคอมาขึ้นครับผม ทีเด็ดแล้วครับผมทีเด็ดแล้ว กินน้ำเว้นครับผมหมานครับพอดีแปดก็หมานครับผม พี่น้อง คนผู้นี้มีแต่หมานพี่น้อง โอ้แหนมตึบเลย ปลูกตายแต่มาพี่น้อง แหนมตึบครับผม เด็ดเด็ดครับผมหาดคลองมันนี่เด็ดอีกแล้ว ปลากดคังครับผม ว่ามันสิได้มุดพี่น้อง ลึกตืบเลยครับนี่ โอ้โห เคยได้ตะลูกปลาเครื่องครับปานแหตอนนั้นได้ลูกปลาเครื่องแต่ว่าได้ยินเสียงมันขึ้นอยู่แถวนี้นะ หมานครับผม นี่พี่น้อง ที่เด็ดครับพานคลองที่เด็ดครับผมมื้อนี้ โอ้เกือบขาดพี่น้อง เกือบขาดครับผม ประมาณ ห้าหก ได้ปะ ประมาณหกครับผม ที่เด็ดครับผมพานคลอง นี่พี่น้อง ปลากดคังครับผม หมานหมาน นะอุดเดี๋ยวยัดตกครับผมเสียว ขึ้นมาแล้วบ่ค่อยมีหยังหรอกครับ หายอย่างเดียว แม่นลำอีกที เส้นนี้ต้องแต่งใหม่หมดครับผม ว่ามือมือเศร้า กินโหดแห้งครับผมมือเศร้า ไอ้ปลาดูสี่ตัว สามสามสี่ตัวแล้วก็ปลาปลาตองไก่ครับผมแล้วขาดอีก ขาดอีกสองสามหลังครับผมเส้นนี้ แต่ว่ามันมากมัน เด็ดครับผม พี่น้อง กดครั้งครับผมผ่านคลอง จัดไปของไงครับผมมือนี้จัดของไงไปเลยครับผม มันมัน ครับผม พี่น้อง ปลากดคังครับผม ฝากติดตาม ช่อง YouTube ไว้ด้วยครับเดี๋ยวพรานคองหากินพอกำกาครับผม ฝากช่องน้ำแน่ด้วยครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับผม พอได้มีคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมผมพยายามจะเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งครับผม คลิปที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ครับผม เอาสนิทกับพี่น้อง หมานหมานกับพานคองครับผมมื้อนี้ เจ้าพ่อเบ็ดเก่าครับผมได้ปลาคอตัวหนึ่งปลาโดเอ้ยปลาปลาเครื่องตัวหนึ่งครับผม ครับผมพี่น้องเอาสนิทแล้วครับ สวัสดีครับ